รวมกันสืบสานตำนานให้โลกรับรู้ ให้ได้เชิดชู ก้องไปทั่วทั้งไพศาล ให้มันยิ่งใหญ่ ยืนยง ตราบจนชั่วลูกหลานสมเป็นตำนาน ควายไทยโบราณบ้านเชียง กว่าสามพันปี จะมีคนขุดพบเจอ บอกถึงเรื่องราวควายกับคนตำนานร้อยเรียง ทำไรไถนา มีข้าวปลาอยู่แบบพอเพียง ช่วยกันส่งเสียงแทนไอ้ถุยของบ้านเฮา
ครับสวัสดีและทักทายไปยัง เอฟ ซี พี่น้อง คนฮักควาย ทุกคนทุกท่านครับบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี อยู่บ้านเฮาครับอยู่ต่างประเทศครับเมืองนอกเมืองนาครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel อีสานบ้านนาพาเลาะ ช่องสื่อกลางร่วมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยนะครับมื้อนี้บ่าวโทนอยู่ ฟาร์มควายนายเสริฐนะครับ ตำบลบ้านเชียง อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะครับมื้อนี้ พาพี่น้อง เอฟ ซี เฮามาเปิดฟาร์มครับมาชม แม่พันธุ์ควายงามครับแล้วก็มาสอบถามประวัติกับการ เลี้ยงควายงามเฮาครับเข้าสู่วงการมาโดนปานใดครับ ก็นึกพยายามมาสอบถามทักทายกับอ่าเสี่ยโตเจ้าของฟาร์มครับเสี่ยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับเสี่ยโตครับแนะนำตัวทักทายพี่น้องกันเป็นทางการนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ ผมชื่อโตนะครับ เด้ออยู่บ้านเชียงบ้านเลขที่สิบห้าหมู่สิบสามตำบลบ้านเชียงอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีเฮานี่แหละครับ
ครับผม
เพิ่งจะ หัดเลี้ยงควายเริ่มเลี้ยงควายมาได้จะสองปีแล้วล่ะครับ
อ๋อสองปีแล้ว
ครับ
นะครับสมาชิกเข้าตอนนี้ทั้งเบิดมีจักตัวครับเสี่ยครับ
สมาชิกทั้งเบิดตอนนี้อยู่แปดโตวครับ
แปดตัวเนาะ
ครับ
เลี้ยงมาเข้าปีที่สอง ครับเป็นไงครับก่อนหน้านี้ขออนุญาตสอบถามเนาะประวัติคร่าวๆ ครับอาชีพที่เฮาเฮ็ดปัจจุบันอาชีพหลักเนาเนี่ย เป็นเฮ็ดอิหยังมาก่อนครับพี่ครับ
ส่วนอาชีพหลักผมก็เฮ็ดเกษตรกรนี่แหละครับเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนอ้อยแหน่
ครับ
แล้วก็มีงานเสริมก็คือ มาเล่นรถนำนะครับ มีรถบรรทุกดินรถแบ็คโฮนี่แหละครับก็เฮ็ดเป็นงานเสริมครับ
ครับ อ๋อ เป็นงานเสริมเนาะก็เทื่อพี่น้องชมคลิปแล้วบ่เทื่อ
ครับผม
เอิ้นหาอยากได้รถแมคโครขุดดินจกดินขนดินก็สอบอ่าติดต่อพี่เสี่ยโตได้เนาะ
ครับผมติดต่อได้ได้เลยครับ
ครับ เบอร์โทรเสี่ยนะครับ
เบอร์โทรผมก็คือ ศูนย์ แปด เจ็ดสองสอง
ครับ
ห้า ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด ครับ
ครับผม
ชื่อโตนี่นะครับชื่อบางคนก็เอิ้นเสี่ยโตครับ
ครับ ครับผม
<laughs> บางทีผมก็นักขี่กระเดียมอยู่แล้วครับเอิ้นเสี่ยโตนะเพราะว่าบารมีอาจจะพันถึงกับว่าเสี่ยครับ
<laughs> ครับผม เนาะ
<laughs>
อ่าช่องเสี่ยโตหรือว่าพี่โตก็ได้นะครับเนาะแล้วแต่พี่น้องสะดวกเอาสอบถามนะครับประเทศนี้ก่อนเข้าสู่วงการเฮาเป็นไดมาจั่งใดครับจึงจึงได้มีควายสมาชิกหลายปานนี้ครับ
ครับผมครับ ก็เห็นพี่น้องเพิ่นเลี้ยงแล้วก็คิดนึกจากจะเลี้ยงนำเพิ่นเพราะว่าบ่เคยเฮ็ดอาชีพนี้มาก่อนแล้วก็พอดีก็มีน้องเขาพาเฮ็ดนำแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ที่เบิ่งใน YouTube เบิ่งในเฟซเห็นผู้นั้นมีงัวมีควายคืองามแท้ราคาคือดีแท้ก็เลยอยากลองเบิ่งครับ
ครับอยากลองเบิ่ง
อยากลองเบิ่งก็
ครับ
รู้สึกว่าตอนนี้พอได้เข้ามาได้แท้ก็รู้สึกว่ารักแล้วล่ะครับ
แม่นบ่ครับ
ก็เบิ่งได้ลูกสาวผมครับน่ะปริศนาครับน่ะ
ครับผม เนี่ยครับพี่น้องครับ เนี่ยครับควายเผือกเรา
ลูกสาวผมครับ <laughs> น้องปริศนา
ครับแต่ว่า แนะนำจากพี่น้องเราเนาะเบิ่งใน YouTube แล้วก็เห็นเขาเจ้าเลี้ยงครับก็อยากเลี้ยงนำเพิ่น
ครับ ครับถ้าอยากมาเยี่ยมชมก็มาได้ตามสบายนะครับยินดีต้อนรับตลอดเวลาครับ
ครับ ตามสบาย ต้อนรับสมาชิกชาวควายเราทุกคนเลย
ครับผม
นะครับเนาะ
ครับขอฝากเนื้อฝากตัวนำแหน่เด้อครับ
ได้ครับ
น้องใหม่ครับน้องใหม่
ครับผมเนาะพิกัดก็อยู่บ้านเชียงครับพี่น้องครับ
<laughs> ครับ
คลิปแรกเราก็เปิดราคาเนาะให้พี่น้องเราไปพัฒนาก็ตอนนี้ก็จะมีสมาชิกทั้งหมดอีกประมาณเจ็ดแปดตัว
ครับ ครับผม
ก็จะให้พี่พี่เสิร์ชเนาะ
ครับ
พี่เสิร์ชพาเบิ่งแต่ละตัวและเรื่องประวัติแต่ละตัว
ครับ ครับผม
นะครับเนาะขอบคุณขอบคุณเสี่ยโตหลายๆขอบคุณครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ่ง
ครับ ขอบคุณครับ ครับผม
สมาชิกแต่ละตัวครับพี่น้องครับประเทศนี้ครับติดตามมาชมครับครับผมพี่น้องครับหลังจากแนะนำทักทายพี่น้องแนะนำตัวแล้วครับเสี่ยโตแนะนำตัวแล้วก็จะให้พี่เสิร์ชนะครับแนะนำพี่น้องเฮาแต่ละตัวนะครับสมาชิกในฟาร์มเฮาครับตัวนี้เป็นสายตานะครับ
ครับสายต่างครับ
พี่เสิร์ชเนาะ ครับชื่ออะไรครับแม่เนี่ยครับพี่เสิร์ชครับ
แม่นี้ชื่อแม่น้ำเพชรครับ
แม่น้ำเพชร
แม่น้ำเพชร
ครับผม
เป็นสายต่างครับ
สายต่างครับพี่น้องครับสายต่าง ตัวนี้อายุเท่าไหร่ครับ
อายุน่าจะประมาณแปดปีครับ
ประมาณแปดปี ลูกก็จะได้ประมาณประมาณ สามสี่ ลูกแล้วเนาะประมาณนี้
ครับ น่าจะประมาณนั้นครับ
ครับตอนนี้มีลูกเพิ่นมามาด้วยติดมาด้วย
ครับ มีลูกสาว
มีลูกสาวติดมาด้วย
ครับลูกสาวหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนยี่สิบวัน
หนึ่งเดือนเป็นเป็นเป็นพ่อไหนครับ ลูกสาวเพิ่น
เป็นพ่อคุมฝูงจากฟาร์มครับ
อ๋อจากฟาร์ม
ครับ
ครับแม่นี้เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับ
แม่นี้สูงประมาณร้อยสี่สิบสามครับ
น้ำเพชร สูงร้อยสี่สิบสามครับโอ้ครับพี่น้องครับ
บวกครับบวกสี่สามบวก
ตัวนี้ สี่สิบสามบวกเนาะ
ครับ
ครับถ้าในเรื่องของสายต่างสายจับก็ จะกระดูกโครงสร้าง
ครับ
และก็พลังน้ำนมนะครับเนาะ
ครับ ก็เลยอยากอยาก
ครับตัวนี้
อยากเอามาทดลอง
ครับผม
ทดลอง เพราะว่าเราเราเรามีควายไทยหลายตัวครับ
ครับ
ทีนี้อยากมีสายต่างเพื่อมาทดลองเปรียบเทียบ ว่า
อ๋อ
พอลูกตัวแม่ไทยเนี่ยให้ลูกประมาณไหน ตัวแม่สายต่างประมาณไหน
ครับ อ๋อ
เพราะอยากพัฒนาดูครับ
ครับหรือว่าเป็น
ครับอยากลองดู
เป็นการพัฒนาลองดูเนาะ
ครับครับครับ
ลองเบิ่งครับเพื่อมันออกมาแล้วอาจจะได้เป็นควายใหญ่ควายยักษ์เนาะครับเนาะ
ครับ ครับครับ
ลองลุ้นเบิ่งครับผมตัวนี้นำเข้ามาประจำการที่ฟาร์มเรานั้นนะครับ
ตัวนี้เพิ่งนำเข้ามาได้สิบวันที่ วันที่สิบสิบห้าครับเนี่ยสิบห้าวันครึ่งเดือนแล้วครับ
อ๋อได้ประมาณครึ่งเดือนเนาะ
ครับได้ประมาณครึ่งเดือนแล้วครับ
ครับผม มีลูกติดมาด้วยโอ้ตัวนี้ก็
เคยเคยน่าจะเป็นควายเคยอยู่ฝูง ทีนี้ครับ
ครับผม
ก็เลยยังยังความเชื่องยัง
ยัง
ยังค่อยๆหัดนิดนึง
ครับ ตัวนี้ก็ลำตัวใหญ่ยาวสูง
ครับ
นะครับโครงสร้างไม่ต้องห่วงเลยครับ ตอนนี้ก็ท้องยังว่างอยู่นะเพราะว่าลูกเพิ่งเพิ่ง
ท้องว่างครับท้องว่าง
ตัวเล็กอยู่ยังไม่ผสมรอรอบเพิ่นขึ้นก่อน
ครับ ครับ ครับผม
ครับในใจก็อาจจะมีพ่อพันธุ์ไว้แล้ว
ก็ก็มีมี
<laughs> มีแล้วนะ
มีเลยครับมีเลยครับ
<laughs> ครับผมรอลุ้น
ครับผม
ตัวนี้เป้าหมายก็เราจะเอาไว้พัฒนาที่ฟาร์มเรานะครับพี่โจเนาะ
ครับผมไปพัฒนาครับ
นี่ก็ถ่ายคลิปให้พี่น้องเฮาเปิดฟาร์มชมครับแม่แรกครับพี่น้องครับ แม่น้ำเพชรครับผมเนี่ยครับ
แม่น้ำเพชร
หางเงาครับพี่น้องครับ หางเงา
เดี๋ยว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 
นะครับแข้งขาใหญ่อีกจุดหนึ่งก็เนี่ยครับเต้านมเพิ่นใหญ่ครับพี่น้องครับเนี่ยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่น้ำเพชรเดี๋ยว
เต้านมใหญ่ถ่ายใหญ่หนาดีครับ
เดี๋ยว
นะครับมาอย่ามาชมมาหยามได้เด้อครับพี่น้องครับ มีสายตามีควายไทยพร้อมอยู่เนี่ยครับ
ครับผมมา แนะนำแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ครับ
แลกเปลี่ยนความรู้แนวคิดแลกเปลี่ยนกันนะครับเนาะ ครับ ลองเบิ่งพัฒนาไปพร้อมกันพร้อมกันครับพี่น้องครับ โอเคครับผม
ครับผม
พี่เสริฐขอบคุณครับเดี๋ยวเบิ่งสมาชิกตัวต่อไปครับเบอร์เท่านี้ครับ
ครับ นี่ครับลูกสาว
ประมาณสิบห้าวัน
ครับ
โอ้เบิ่งครับพี่น้องครับ
หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนครึ่งอะ
โอ้หนึ่งเดือนครึ่งหนึ่งเดือนครึ่งครับพี่น้องครับ
ครับ ประมาณหนึ่งเดือนครึ่ง
หนึ่งเดือนครึ่งแล้วโอ้ลูกสาว โอ้ลำตัวยาวครับ ลำตัวยาวหน้าผากใหญ่ แล้วก็ขายาวครับพี่น้องครับ
ขาขายาวเลย
<laughs> เนี่ยครับ เรียกว่าจะห่วงลูกจักหน่อยลูกแม่เพิ่น เนี่ยครับพี่น้องครับโอ้เบิ่งขา เนี่ยครับ ตัวนี้ก็อาจจะไว้เป็นแม่บอกอยู่ขอกอยู่ฟาร์มเฮา
ครับ
หรือว่าถ้าเพิ่นใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยถ้าพี่น้องสนใจอยาก แบ่งไปพัฒนาก็ค่อยติดตามเพิ่นเนาะแต่ว่าตอนนี้เพิ่นยังบ่ออกนมเพิ่นยังผู้น้อยอยู่ครับพี่น้องครับ
ครับครับครับ ครับ
แต่ว่าอนาคตนี่รับรองเลยล่ะตัวนี้ครับยักษ์ใหญ่เลยล่ะนี่ครับ ว่าลำตัวยาวสมุดดีขนาดเลย นะครับเพราะว่าแม่เพิ่นน้ำนมดี สังเกตจากลูกจากเต้านมเพิ่นเอ้ครับ
อ่า
โอเค โอเคครับผมให้พี่เสริฐครับแม่นี่เพิ่นซื้อยังครับ
แม่นี้ชื่อแม่สร้อยทองครับ
แม่สร้อยทอง
แม่สร้อยทอง
ครับเราก่อเพิ่นเป็นเราก่อนะครับ
ตัวนี้นี่ <coughs> คร่าวๆนี่เป็น เป็นเชื้อสายของซูโม่ครับ
อ๋อซูโม่
หน้าซูโม่ขอนแก่น
ซูโม่ขอนแก่น
เอ้ยไม่ใช่ซูโม่ที่ ซูโม่ลูก
เพชรสายเพชรไหมครับสายเพชรสายเพชรอุดรเนาะ
ครับครับสายเพชรอุดร ครับ
อ๋องานเป็นเป็นสายเพชรครับ
ครับลูกของสิงโตครับ
ครับผม
แถวแถวขอนแก่นแถวแถว ภูเวียงแถวแถวนั่นแหละครับอำเภอภูเวียง
ครับผม ความสูงครับสูงเท่าไหร่ครับ
ความสูงร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบห้าครับ
ร้อยสามสิบห้า
ร้อยสามสิบห้าบวก
ครับผม ตัวนี้อายุเพิ่นได้
อายุฟันฟันแท้หนึ่งคู่ครับสามปีนิดๆครับเข้าเข้าสามปีแล้ว
ประมาณสามปี แสดงว่า เพิ่งท้องแรก
ครับท้องแรกครับ
ครับกับพ่อนะครับ
ท้องแปดแสนครับ
โอ้กับแปดแสนของ
ครับ ของเสียเสียเหลิม
เสีย เสียเลิมครับพี่เลิมครับ
บ้านดงว่านครับ
<laughs> ครับ มันดงบาน
ทายาทปังแปดริ้ว
ครับผมทายาทปลาปัง
ครับผม ก็เลย
ปลาปัง
ครับ
ปลาปังแปดเลี้ยวเจอครับสายเพชรเนาะ
สายเพชรครับป้าปังกับสายเพชร
รอรุ่นครับกี่เดือนแล้วนะครับพี่ท้อง
ท้องห้าเดือนครับ
ห้าเดือนครับพี่น้องครับ
ห้าเดือนห้าเดือน บางคนก็เรียกแม่หน้าสวย แต่เจ้าเจ้าของชื่อชื่อ
ครับ
ตั้งชื่อสร้อยทอง
อ๋อผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลักษณะเด่นครับประเด็นนี้ครับอ่าพี่เสิร์ชครับแนะนำพี่น้องนะครับว่าแม่แม่สร้อยทองเรา
ครับ
ครับสวยสวยจุดไหนบ้างครับ
จุดเด่นของแม่สร้อยทองคือ ลำตัวยาว ครับลำตัวยาวท้ายสวย
ครับผม
หางใหญ่ แล้วก็ลูกมะพร้าวนี่ใหญ่ครับ
มะพร้าวใหญ่หางใหญ่
ส่วนแข้งขาเขาก็ พอดีครับ
ครับผม
กับตัวไม่ถือว่าเล็กมาก
โอ้ครับเปิงถ่ายเพิ่นครับพี่น้องครับพุ่นนะ
ครับ ก็ถือว่า
ครับ
สายพัฒนาได้ขนาดนี้ก็ ถือว่าพอมีติดคอกครับ
ครับผม
ครับ
ตัวนี้ที่ที่บ่าวโทนเห็นกันนี่ครับหน้าตาสวยคือพี่เสิร์ชว่า นะครับหน้าสวยดังคม
ครับ
ครับ
หน้าหน้าหวาน
หน้าหวานแล้วก็คอ
ครับ
คอเนื้อหนังคอนี่เยอะมากครับ
ครับ
ข้อกายดี
คอนี่คอ คอตันนะ
คอตันปันปันควายผูนะข้อเพิ่น
ครับ
ครับลำตัวยาวครับด้านหลังก็โอเคใช้ได้เลยครับ
ครับ
แล้วก็อีกจุดหนึ่งท้าย ท้ายหนา
ครับ
ครับสายเพชรนี่ท้ายนี่ไม่ต้องห่วงครับท้าย แล้วก็หางเป็นพั่วดีครับหางเป็นพุ่มเป็นพั่วดีเลย นะครับ นี่ก็อนาคต แม่บล็อกนี่โอ้ จ่ายลูกออกมาในรอดลุ่นเลยครับพี่น้องครับทายาทแปดแสน
ครับ
นะครับ ท้องก็โตแล้วนะกำลังหย่อนเลยครับตอนนี้ห้าหกเดือนละ
ครับครับกำลัง ห้าเดือน
ครับห้าเดือนครับพี่น้องครับ ตอนนี้เราก็จะเอามาพัฒนาที่ฟาร์มเราเนาะ
ครับผมไว้พัฒนาครับ
แต่ว่าไม่แน่ถ้าใส่คะแนนถูกใจก็อาจจะอาจจะแบ่งปันเนาะ
ครับ ถ้าถ้ามีคะแนนถูกใจก็ก็แบ่งครับ
<laughs> ครับผม
ครับผม
นี่อะไรก็คอยโทรหลังไมค์เอา
ครับผม
ครับผมขอบคุณครับพี่เถิดครับขอบคุณครับป้าเบิ้งสมาชิกตัวไปครับประเทศนี้
เดี๋ยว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 
ตัวนี้ตัวที่เขาเปิดราคาตัวแรกครับพี่น้องครับ เปิดราคาตัวแรก
เดี๋ยว เดี๋ยว
นะครับตัวนี้เปิดไว้ โครมแม่ลูกสามแสนด้วยครับพี่น้องครับ ตอนนี้ในคลิปที่ผ่านมา ครับ นี่ก็อนาคตไกลเลยครับตัวนี้หาไปนำไปพัฒนา อ่าตัวนี้ครับตัวนี้ครับผมพี่เสิร์ชครับ
นี่ครับ
ตัวนี้ก็แก้เชือกจังหน่อยเผื่อได้จูงโชว์ เดี๋ยวไล่ลูกสาวเพิ่นมากครับลูกสาวกับโอ้ยเงา สิสูงไกลซ้ำแม่แล้วลูกสาวเพิ่น
ครับ
<laughs> สายต่าง โอเคครับพี่เสิร์ชแนะนำพี่น้องนะครับแม่นี่ซื้อยังครับ
ครับ แม่นี้ ชื่อแม่น้อยครับ
แม่น้อยครับผม
ครับ ชื่อแม่น้อย
ในเรื่องของเราก่อเพิ่นครับ
แม่น้อยนี่ก็เป็นสายพัฒนาเลยครับ
สายพัฒนามาแล้วเนาะ
สายครับครับ
กับสังเกตจากความสวยหน้าตาเพิ่นแข้งขาเพิ่น
ครับ
ครับส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
แม่นี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณร้อยสามสิบสาม
สูงร้อยสามสิบสาม
ครับ
ครับผม อายุครับ
อายุแม่นี้ สามปีครับ
ประมาณสามปี
สามปีเนี่ยฟันฟันแท้กำลังขึ้น
ครับผม เพิ่งได้ลูกแรก
ครับครับลูกแรกเขาผสมไวนิดนึง
ผสมไปนิดนึงลูกแรกก็เป็นลูกสาว
คือ ครับ
เดี๋ยวต้องให้พี่ต้องให้เสียตัวเพิ่น ไล่มาจากหน่อยเนาะ
ครับผม
มาบ่ ไปเดี๋ยวจงไปหาลูก
ครับผม
อ่าสาวเพิ่น ครับ นะครับพี่น้องครับ ตัวนี้เป็นไงครับถึงได้นำมาพัฒนาครับพี่พี่เสิร์ชชอบยังไงครับตัวนี้ความสวยเพิ่น
ตัวนี้ ตอนนั้น แข้งขาใหญ่ครับเห็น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 
ครับ
เห็นที่แรกเห็นตอนแรก แม่นี้เนี่ยขาจะใหญ่แล้วก็หาง แล้วก็ ตอนนั้นโครงสร้าง ยังไม่ออกครับซื้อมาปีที่แล้วอายุเขายังน้อย
อ๋อเพราะว่ายังน้อยอยู่
ครับ
ตอนนั้น ครับ
ทีนี้ เป็นเป็น เป็นควายฝูงใหญ่ครับ มันก็เลย ค่อนข้างจะท้องไว มีครับมีพ่อคุมฝูง
ครับผม ครับ
ก็เลย มีลูก ท้องมาแบบแบบไม่รู้ครับ ท้องติดมาแบบไม่รู้
อ๋อ แต่ไม่รู้แสดงว่าที่นำเข้ามานี่ก็คืออุ้มท้องมาแต่ว่าเราเราไม่ทราบว่ามีท้อง
ครับ ครับ ครับเพราะว่าเพิ่ง
แล้วมาคลอดที่ที่ฟาร์มเรา
ครับพอมาอยู่หนึ่งปีก็คลอดครับ
โอ้ <laughs> ครับผม แล้วก็คลอดออกมาปุ๊บนี้ได้ทายาทเป็นตัว
เผือก
ควายเผือก
ควายเผือกครับ
ครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาทนจะพา
เป็นเป็น เป็นเป็นเป็นตัวเผือก
ยางมาไกลๆเพิ่นครับพี่น้องครับ อันนี้เพิ่นติด ติดหนูครับ ติดหมูเพิ่นอยู่ฟังพี่ครับเนี่ยครับติดติดลูกสายตางจับมาเล่นอยู่ฟังพี่เลยต้องได้จุงมาหาเพิ่น
ครับ
เนี่ยครับพี่น้องครับ
นี่ครับ
สังเกตเบิ่งครับพี่น้องครับอันนี้เป็นพ่อพันธุ์คุมฝูง
ครับพ่อพันธุ์คุมฝูง
ครับ ได้ความใหญ่ขนาดนี้แสดงว่าแม่เพิ่นนี่จ่ายลูกได้เด็ดขาดให้กันครับเนี่ยครับ
เนี่ย ดูแม่แม่กับลูก
โอ้แม่กับลูกคือต่างกันนะครับพุ่นนะ
อันนี้ห้าเดือนครับ
โอ้วัยห้าเดือน
ลูกห้าเดือน
อืม แข้ง
แม่แม่นี่ถือว่าให้ลูกถือว่าดีดีมากครับ
ลูกเด็ดขาดมาก
ครับ
ครับแข้งขายาว
ครับ
ครับ แข้งขายาว
แข้งขายาว
ตัวเมียพร้อมตัวแม่พร้อม นะครับพี่น้องครับ หน้าผากใหญ่กระดานเขางามครับพี่น้องครับ
ครับ
เนี่ยครับ เบิ่งแข้งขาเพิ่น นิสัยดีขนาดครับหูเชื่องครับ โอ้ท้ายหนาท้ายใหญ่ดีครับตัวนี้ครับหลังหลังใหญ่มากเลยครับ
ครับ ครับ
ตัวนี้ก็อนาคตก็แม่บล็อกได้สบายตัวนี้
ครับ
ตัวนี้เผื่อพี่น้องชมคลิปแล้ว ชอบ แม่หรือว่าชอบลูกนี้เราเราแบ่งได้ไหมครับพี่โตครับไอพี่เสิร์ชครับ
อืม อันนี้ รอรอไว้ก่อนครับ
รอไปก่อนนะ
ครับเพราะว่าแม่แม่ แม่นี่นี่กำลังกำลังลุ้น พอดีท้องนี่เป็นฉลามชนครับ
อ๋อ อ๋อตอนนี้ตอนนี้ผสมกับฉลามชนไว้กี่เดือนแล้วครับพี่
ฉลามชนครับรอบสามแล้วครับ
รอบสามแล้ว
รอบสาม
ครับ
ก็ก็แม่แม่แม่เผือก แม่นี้ยัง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 ไม่เปิดครับ
แม่แม่นี้อาจจะยังไม่เปิดแต่ว่าลูกสาวนี้
ครับ ลูกสาวนี้ก็
ก็ค่อยโชว์ไหม แต่ว่าจะเอาไว้พัฒนาก่อน
ครับเอาไว้พัฒนาก่อนครับ
เอาไว้พัฒนาก่อนเนาะ
ครับ
นะครับพี่น้องครับ
แต่ถ้าชอบจริงๆก็ มาคุยหน้าคอกได้ครับเพื่อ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 เจ้าของแกใจอ่อนครับ
มาคุยหน้าคอกมาชม เพื่อใจอ่อนนะ
ครับครับอันนี้
เพื่อ
มาพูดมาคุยได้ครับ
เพื่อใส่คะแนนเพื่อเพื่อถูกใจ
ครับ ครับผม
บอถูกข้อกันครับพี่น้องครับกับว่าแน่
ครับ ครับ
เนี่ยครับ ตอนที่บาวโทนเห็นบาวโทนมากันนี่แหละครับนี่ ลูกลูกสาวเผือกนี่ครับ
ลูกสาวเผือก
สูงยาวๆเพราะว่าเผือกก็ค่อนข้างที่จะหน่อยก็ค่อยดำนี่แล้วนะ
อืมครับ
ค่อยเผือกค่อยดอนเฮา ดำหน่อยหน่อยกว่า แต่ว่าตัวนี้ก็อนาคตไกลครับพี่น้องครับ เอาไว้ใส่ก็พอพันธุ์ใหญ่ๆนี่นะคือสีได้การครับนี่ครับ
ครับ ครับผม
นะครับคอยมาคุยกับเจ้าของเพิ่นเด้อครับเสี่ยโตแล้วก็เสี่ย พี่เสิร์ชครับพี่น้องครับ โอเคครับผมครับพี่เสิร์ชครับไปไปเชิญที่เบิ้งสมาชิกเฮาอีกตัวนึง
ครับ
ตัวนั้นกับแม่เข้าแม่รักเฮา นะครับ นะครับบรรยากาศโดยรวมครับพี่น้องครับและนี่ก็ เข้าตามบรรยากาศตอนช่วงเช้าอาจจะมีลม รบกวนจักหน่อยนะครับพี่น้องครับเป็นบางช่วงครับ อากาศเปลี่ยนแปลงช่วงนี้ ครับฝนตกสองสามมื้อมาเมื่อนี้ก็แดดออกแต่ว่ามีลมมาจักหน่อย ครับลมรบกวนก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี เฮา ครับ บรรยากาศดีขนาดเลยครับพี่น้องครับ ค่อยกันหนาวคนกันหนาวพิงแดดตากแดดพอดีเลยครับกำลังอุ่นครับตอนนี้ <laughs> นี่ครับพี่น้องครับ ตอนนี้เราปลูกหญ้าไว้ เยอะไหมครับพี่กี่ไร่ครับ
ครับมี หญ้าตรงนี้ก็ประประมาณ สองงานได้ครับ
สองงานเนาะ
เพิ่ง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 เริ่มปลูกครับ
ครับเพิ่งเริ่มปลูกครับ
ที่จะเราจะมีปลูกเพิ่มอีกอีกอีกล็อกหนึ่งครับ
อ๋อครับผม
อันนั้นประมาณสี่ไร่ครับ
ครับผมโอเคครับพี่เสิร์ชครับ แนะนำพี่น้องนะครับแม่นี้ชื่ออะไรครับ
ครับ แม่นี้คือแม่คูณครับ
แม่คูณ
ครับแม่คูณ สมารถจะเรียกเรียกแต่ยายเพราะว่าแก่แก่แล้วก็เลยเรียกยายคูณ
ครับ อ๋อ แก่แล้วอายุอายุเท่าไหร่ครับพี่
โอ้อันนี้น่าจะเกินเกินสิบกว่าครับ
น่าจะสิบ เกินสิบสิบกว่าเลยเนาะ
อ่ะ สิบกว่า
ดูจากลักษณะเขาแล้วก็
ครับ
<laughs> หน้าตาและก็เนื้อหนังเพิ่น
ครับ อายุเยอะอยู่ครับ
ครับ
ตัวนี้ก็ เห็น ทรงเขาเขาแปลกลำตัวเขาแปลกก็เลย เขาแบ่งปลาแบ่งปันมาในราคาที่ ที่ที่ ที่ไม่ค่อยแรงครับก็เลย
ครับผม
อยากได้มาเป็น
อ๋อ
เป็นแม่บล็อก
แม่บล็อก
<coughs> ครับ
แม่คอแม่หลักอยู่ฟาร์มเฮาเนาะ
ครับครับครับ
ครับส่วนส่วนสูงนี่ประมาณเท่าไหร่ครับพี่ถึง
เพราะว่า ตัวนี้น่าจะร้อยสามสิบ สามสิบเอ็ด
ร้อยสามสิบสามเอ็ดบวกเนาะครับประมาณนี้
ได้อยู่ครับ ครับ ครับ
ครับ ตอนนี้เราได้ผสมตัวไหนไปไหมครับ
ตัวนี้ได้มาไอได้ผสม ผสมติดมา แปดแสนผสมมาครับ
อ๋อผสมกับแปดแสน
ครับครับแปดแสนผสมมาแต่
ครับผม
อยู่ในช่วง อยู่ในช่วง เช็คไอตรวจตรวจท้องนะครับ
ตรวจท้องตอนนี้รอรอผ่านรอบตรวจท้อง
ครับตรวจท้อง
หรือว่าผ่านรอบแล้วครับรอรอตรวจใช่ไหม
ครับตรวจตรวจท้องของแปดแสน
ครับผม
ได้ได้มาจากพี่เลิม
ครับมาจากฟาร์มใหญ่ฟาร์มดังครับเจ้าแปดแสน ฟาร์มของพี่เลิมครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็รอลุ้นผลงานเพิ่นเลยครับ ถ้าอยากแปดแสนนี่ก็จ่ายลูกแต่ละตัวนี่ก็เด็ดขาดคือกัน
ครับ
กลับไปเห็นอยู่ที่ ฟาร์มของเสี่ยกิจมั้ง
อืม
โซนโซนฝั่งโน้นนะครับโอ้งาม
ครับ
ครับลูกสาวเพิ่น ลูกชาย ตัวนี้ก็เอาไว้เป็นแม่บล็อกแม่คอแม่หลักเข้าอยู่ฟาร์มมานะครับเนาะ
ครับ
ครับก็รอลุ้นรอชมผลงานเพิ่นครับพี่น้องครับ อันนี้จุดเด่นก็ หน้าตาแล้วก็วงเขาเป็นเขาคาราบาว
ครับ วงเขาคาราบาวแปลกแปลกดี
ครับ
ก็เลยเอ๊ะ
นะ
อยากได้อ่า
ครับ ลักษณะแบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะหายากและ
ครับ
เขาแบบนี้ครับ
ควาย หายากจริงครับควายอายุรุ่นนี้
หายากแล้วครับแบบนี้ สมัยก่อนนี่ควายควายเยอะเขา หลากหลาย
ครับใช่ใช่
หลากหลายแบบ ทุกวันนี้ก็
ตอนนี้จำนวนน้อย
มันน้อย ใช่
ก็เลยอายุควายก็ ส่วนส่วนมากจะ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 แบ่งแบ่งปันออกนอกประเทศเยอะ
อ๋อ
มันก็เลย หาควายเขายาวๆไม่ค่อยมี
ครับผม
ครับไม่ค่อยเลี้ยงติดคอกไว้นานๆครับได้ราคาแล้วก็ปล่อยได้ราคาแล้วก็ปล่อย
ครับผม ครับ
มันก็เลยหาควายเขายาวยากหน่อย
ครับผม
ถ้ามีไว้ติดคอกก็ก็ ก็พอได้เล่าสู่กันฟัง <laughs> ครับ
<laughs> ได้ครับผม สื่อกันฟังเนาะ
ครับ
ไปโอเคครับผมไม่เสือขอบคุณครับครับพี่เสิร์ชก่อนจบคลิปจบรายการนะครับ อ่าอยากให้พี่เสิร์ชฝากถึงพี่น้องเกษตรกร เอามือใหม่แล้วกันเนาะที่อยากจะเข้ามาเลี้ยง
ครับครับ อืม
ครับว่าเป็นไงบ้างการเริ่มต้นสู่วงการควายเฮา
อ่า
มันต้องเตรียมอะไรจัดการยังไงบ้าง
ครับ
นะครับเพราะว่าพี่เสิร์ชก็ เลี้ยงสองเขาสองปีเนาะแล้วอาจจะเลี้ยงควายเนื้อมาก่อนหลายปีแล้ว
ครับสองปี ครับครับแต่ก่อนเป็นเป็นควายเนื้อครับเลี้ยงควายเนื้อ
เพื่อ ครับเพื่อมีประสบการณ์
ครับ
ฝากพี่น้องเราหนะครับ
ก็ <coughs> การเลี้ยงควายก็อันดับแรกเลยครับ ใจต้องรักครับ ถ้าใจรัก มันก็จะเกิด คือคือคือ คือการการอยากเลี้ยงทีนี้ พอมีใจรักปุ๊บทีนี้พวกก็อยากมีเจ้าของเอออยากอยากเป็นเจ้าของ อยากเลี้ยง ก็ก็เริ่มจากใจรักก่อนแล้วก็พื้นที่ด้วยครับ
พื้นที่ก็สำคัญ
ครับครับพื้นที่ก็สำคัญครับ
ทำเล ทำเลพื้นที่เลี้ยงเขาครับ
ครับ ครับ แล้วก็ ทุนทุนนี่ก็ก็ก็ถือว่า ตามตามตามมาติดๆครับ แต่ที่สำคัญนี่ก็ใจรักไว้ก่อนครับ
ครับ
ถ้ามีใจรักแล้วก็ทำให้การเลี้ยงของ ของ ทำให้การเลี้ยงของเรานี่
ครับ
ค่อนข้างที่จะจะจะมีความสุขใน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 มุมตรงนั้นครับ
ครับ
ครับ เราก็เริ่มเริ่มแล้วก็ก็เลยเริ่มจากใจรักก่อน
ใจรักทำเลพื้นที่เลี้ยงเราเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ครับผม
ส่วนส่วนข้อมูลควายก็เราก็ ค่อยๆหาไปเรื่อยครับ
หาไปเรื่อยไม่ต้อง
หาตามพี่น้องที่เลี้ยงหรือว่าเซียนใหญ่ๆ
ครับ ครับ
ก็ค่อยๆหา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีประสบการณ์เองครับเอ้ยเดี๋ยวก็มีความชำนาญเองครับ
ครับ อาจจะ อาจจะไปเรียนรู้ที่ฟาร์มใหญ่ๆฟาร์มดังๆเนาะ
ครับก็ได้ครับ
เสร็จแล้ว ก็ไปขอแบ่งมาด้วย
ครับ ครับ
ครับขอพัฒนา
ครับ
ครับ
จากปราชญ์ชาวบ้านเขาเรียกปราชญ์ควายงามก็ก็ก็มีครับอ่า
ครับผม ครับผม
ก็มีแบ่งแบ่งความรู้กัน
ครับ
เยอะครับ
เป็นไงครับตอนนี้แล้วเลี้ยงแล้วรู้สึกไงบ้างครับมีความสุขดีไหมครับกับเขาแต่ละวัน
ก็ ก็ครับก็ถือว่า มีความสุขดีครับ
ให้อะไรเราหลายอย่าง
ครับให้หลายอย่าง
ครับ
ก็ แต่การเลี้ยงควายเนี่ยจะช้านิดนึง ผลเพราะว่า ออกลูกเป็นปีเนาะปีละหนึ่งตัว
ครับผม
แต่ที่แน่น่ะ
ครับ
การให้ลูกของเขานี่โอ้นาน
อืม
แต่มีคุณค่า
มีคุณค่าถ้าให้มาแล้วแบบ
ครับถ้า ครับถ้าเราผสมมาดีนะ
ครับผม
อันดับแรกเราต้องผสมผสมมาดีด้วย
ครับ
มันถึงจะมีคุณค่า
ครับ
แล้วก็ มันมันเขาเขาเขา ความสวยหรือ ความ ความหนาอะไรทุกทุกอย่างของควายน่ะเขาจะขายขายขายตัวเขาเอง
ครับผม
ครับเขาเรียกว่าคุณค่า
ครับ
ครับคุณค่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะขายตัวเขาเองให้คะแนนของเขา โชว์เองให้ผลงานเขาโชว์เอง
ครับผม ดูแลเขาเลี้ยงดูเขาแบบดีๆเนาะเดี๋ยวเขาจะให้เราเอง
ครับครับ ครับ ใช่ใช่ใช่
กลับขึ้นมาเอง
ครับ
นะครับแต่ว่าต้องใช้เวลาจักหน่อยเนาะ
ครับใช้เวลาครับใช้เวลา
ครับต้องใช้เวลาจักหน่อยครับเลี้ยงดูเอาใจใส่เพิ่น
ใช้เวลานิดนึง ครับ
เสร็จแล้วก็มีความสุขกับเพิ่นไปอยู่กับเพิ่น
ครับ
นะครับ โอเคสุดท้ายฝากถึงฟาร์มเราพิกัดที่ตั้งเบอร์โทรครับผม
พิกัดที่ตั้ง บ้านเชียงครับ บ้านเชียง แล้วก็บ้านเลขที่สิบห้าหมู่สิบสามบ้านเชียงตำบลเนาะเอ้ยตำบลบ้านเชียง อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรครับ
ครับผมเบอร์โทรพี่พี่เสิร์ชครับ
เบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า แปด
สุดครับ
เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง หก
ศูนย์เก้าแปด
เสิร์ชครับ
เก้าเจ็ดศูนย์หนึ่งสามหนึ่งหก
ครับ หนึ่งสามหนึ่งหกครับ
ควายงามฟาร์มนายเสริฐเนาะครับหรือว่าพี่เสริฐกับพี่น้องสนใจอยากมาเยี่ยมมายามมาแวะมาชม
ครับ ครับผม ครับ
ก็ยินดีต้อนรับพี่น้องชาวควายเฮาทุกคน
ครับผม ครับ
นะมาแลกเปลี่ยนแนวคิดประสบการณ์ดีๆ
ครับผม
นะครับพี่น้อง ครับเมื่อนี้บ่าวโทนคนโก้ครับจากช่องอีสานบ้านนาพาเลาะกขอบคุณพี่เสริฐแต่ละขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับที่อนุญาตให้เยี่ยมชม นะครับ แลกเปลี่ยนแนวคิดประสบการณ์ดีๆนะครับพี่น้องเรารับชมนะครับรับชมครับผ่านช่องบ่าวโทนครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับที่ติดตามช่องบ่าวโทนครับ ที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดครับ พี่น้องสนใจอยากให้บ่าวโทนไปเปิดตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เปิดฟาร์ม นะครับเปิดราคาก็ยินดีรับใช้พี่น้องชาวควายครับ โทรติดต่อบ่าวโทนได้ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด เก้าครับ แปด สี่ สาม แปด เก้า เก้า เก้าครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
รวมกันสืบสานตำนานให้โลกรับรู้ ให้ได้เชิดชู ก้องไปทั่วทั้งไพศาล ให้มันยิ่งใหญ่ ยืนยง ตราบจนชั่วลูกหลานสมเป็นตำนาน ควายไทยโบราณบ้านเชียง กว่าสามพันปี จะมีคนขุดพบเจอ บอกถึงเรื่องราวควายกับคนตำนานร้อยเรียง ทำไรไถนา มีข้าวปลาอยู่แบบพอเพียง